กรุณาใช้ของประทานเพื่อคนอื่นจะจำเริญขึ้น ไม่ใช่ใช้ของประทานเพื่อเราเองจะจำเริญขึ้น เพราะการจำเริญขึ้นฝ่ายเดียวนั้น เราก็สามารถทำส่วนตัวที่บ้านได้ แต่เมื่ออยู่ในคริสตจักรเราควรจะให้การนมัสการพระเจ้าเนี่ยนะครับทำให้คนอื่นนั้นเติบโตขึ้นด้วย
CGNTV.
สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับ วันนี้ เรามาพบกับรายการ Living Life นะครับ ผมพรสรวง จิตต์แจ้งศิษยาบาลคริสตจักรตรัง จะนำพระวจนะของพระเจ้าใน 1 โครินธ์บทที่ 14 ข้อ 13 ถึง 25 เนี่ยนะครับ ซึ่งผมให้หัวข้อวันนี้ว่าเลือกใช้ของประทานเพื่อเสริมสร้าง
1โครินธ์บทที่ 14 ข้อ 13 ถึง 25
ฉะนั้นคนที่พูดภาษาแปลกๆก็ควรอธิษฐานขอให้แปลได้ด้วย เพราะถ้าข้าพเจ้าอธิษฐานเป็นภาษาแปลกๆจิตวิญญาณของข้าพเจ้าอธิษฐานก็จริงแต่ความคิดก็ไม่เป็นประโยชน์ เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าควรทำอย่างไร ข้าพเจ้าจะอธิษฐานด้วยจิตวิญญาณและด้วยความคิด และจะร้องเพลงด้วยจิตวิญญาณและด้วยความคิด มิฉะนั้นถ้าท่านสรรเสริญพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณคนที่อยู่ในกลุ่มที่ไม่เข้าใจจะว่าอาเมนกับคำขอบพระคุณของท่านได้อย่างไร ในเมื่อเขาไม่รู้ว่าท่านพูดอะไร เพราะว่าแม้ท่านจะขอบพระคุณอย่างไพเราะแต่คนอื่นก็ไม่เจริญขึ้นข้าพเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าข้าพเจ้าพูดภาษาแปลกๆมากกว่าท่านทั้งหลายอีก แต่ว่าในคริสตจักรข้าพเจ้าต้องการที่จะพูดสัก5 คำด้วยความคิด เพื่อสอนคนอื่นดีกว่าที่จะพูดหมื่นคำเป็นภาษาแปลกๆ พี่น้องทั้งหลายอย่าเป็นเหมือนเด็กในด้านความคิดแต่ในเรื่องความชั่วร้ายจงเป็นเหมือนทารก และในด้านความคิด จงเป็นเหมือนผู้ใหญ่ ในธรรมบัญญัติมีเขียนไว้ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าด้วยภาษาอื่นๆและด้วยริมฝีปากของคนต่างภาษาเราจะพูดกับชนชาตินี้ ถึงกระนั้นพวกเขาก็จะไม่ฟังเราฉะนั้นการพูดภาษาแปลกๆจึงไม่เป็นหมายสำคัญสำหรับพวกที่เชื่อแต่สำหรับพวกที่ไม่เชื่อ แต่การเผยพระวจนะนั้นไม่ใช่สำหรับพวกที่ไม่เชื่อแต่สำหรับพวกที่เชื่อแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าทั้งคริสตจักรมาชุมนุมกัน และทุกคนต่างก็พูดภาษาแปลกๆและมีคนที่ไม่รู้หรือคนที่ไม่เชื่อเข้ามาพวกเขาก็จะพูดว่าท่านทั้งหลายเป็นบ้าไม่ใช่หรือ แต่ถ้าทุกคนเผยพระวจนะคนที่ไม่เชื่อหรือคนที่ไม่รู้เข้ามาเขาก็จะถูกตักเตือนและได้รับการวินิจฉัยโดยทุกคน ความลับในใจของเขาจะถูกทำให้ปรากฏ เขาก็จะทรุดตัวลงซบหน้านมัสการพระเจ้ากล่าวว่าพระเจ้าสถิตอยู่ท่ามกลางพวกท่านอย่างแน่นอน
ในพระคำของพระเจ้าในตอนนี้เราจะเห็นว่าชาวโครินธ์เนี่ยนะครับใช้ภาษาแปลกๆแล้วก็ของประทาน ฝ่ายวิญญาณอย่างไม่ถูกต้องแทนที่จะเสริมสร้างกันกับทำลายล้างกัน มีความรู้สึกยโสโอหังโอ้อวดกันนะครับซึ่งท่านเปาโล เมื่อเห็นแบบนั้นท่านได้กล่าวในข้อ15ว่า ถ้าเช่นนั้นข้าพเจ้าควรทำประการใด ซึ่งหมายถึงว่า เปาโลกำลังแนะนำให้ชาวโครินธ์รู้ว่าในการนมัสการพระเจ้าเนี่ยนะครับเราควรจะใช้ของประทานในฝ่ายวิญญาณเหล่านี้ยังไง อันที่หนึ่งครับก็คือใช้ด้วยความคิดและจิตวิญญาณอันที่สองใช้ด้วยความใส่ใจผลประโยชน์ของผู้อื่นอันที่สามให้ตระหนักถึงพระลักษณะของพระเจ้าและประการที่4คือให้ตระหนักถึงวัฒนธรรมแต่ละที่ นะครับ อันแรกอยู่ในข้อ 14-15 เนี่ยนะครับท่านเปาโลได้กล่าวบอกว่าถ้าข้าพเจ้าจะอธิษฐานภาษาแปลกๆใจข้าพเจ้าอธิษฐานก็จริงแต่ความคิดไม่เป็นประโยชน์ถ้าเช่นนั้นข้าพเจ้าควรทำประการใดข้าพเจ้าจะอธิษฐานด้วยใจและด้วยความคิดจะร้องเพลงด้วยใจด้วยความคิดพระคัมภีร์ตอนนี้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของความคิด ความคิดไม่ใช่แค่ใจของเราแต่ความคิดหมายถึงการที่เราเองนั้นจดจ่อกับสิ่งที่เรากำลังพูดถึง นะฮะเช่นเวลาที่เรานมัสการพระเจ้าผมขำเวลาที่ร้องเพลงบอกว่า ให้เราก้มกราบลงเนี่ยนะครับแต่ว่าที่คนนำเพลงบอกว่าขอเชิญที่ประชุมยืนขึ้นแล้วก็มันเป็นเพลงก้มกราบลงครับมันรู้สึกว่าตลกนะฮะคือเรานมัสการพระเจ้าไม่ใช่ด้วยแค่ใจของเราครับแต่ด้วยความคิดนะฮะเมื่อเราเองบอกว่ายกมือเราจะยกมือและเมื่อเราบอกกราบไม่มีใครกราบเลยครับเพราะ ฝรั่งเขาไม่ทำกันใช่ไหมครับดังนั้นเองบางครั้งเนี่ยเรานมัสการก็อย่าไปแปลตามฝรั่งเขานะฮะถ้ากราบก็กราบถ้านั่งก็นั่งนะฮะมันดูตลกหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเรื่องนี้ไม่คิดมากแต่ก็ตามเมื่อเรานมัสการพระเจ้าใช้ความคิดและจิตวิญญาณครับ นะฮะพระเยซูคริสต์เจ้าสอนแบบนั้นเหมือนกันนมัสการพระเจ้าด้วยนมัสการด้วยจิตวิญญาณและด้วยความจริงนะฮะเราต้องตามสิ่งเหล่านี้ไป เราสังเกตนะครับท่านเปาโลว่าเวลาอธิษฐานเหมือนกันอธิษฐานด้วยใจด้วยความคิดครับนะฮะไม่ใช่แค่อธิษฐานเป็นภาษาแปลกๆเท่านั้นนะฮะผมไม่ได้ ต่อต้านเรื่องภาษาแปลกๆนะครับผมก็ใช้ภาษาแปลกๆแต่ว่าในการที่เราจะอธิษฐานในที่ประชุมนะครับเมื่อเราอธิษฐานเป็นภาษาแปลกๆคนอื่นก็ไม่รู้เรื่องนะครับนะฮะต่อไปเนี่ยอันที่สองครับนอกจากจะใช้ ความคิดและจิตวิญญาณแล้วประการที่สองก็คือใช้ความใส่ใจ ผลประโยชน์ของคนอื่น ข้อ20บอกว่าดูก่อนพี่น้องทั้งหลายความคิดของท่านอย่าให้เป็นเด็ก หมายความว่ายังไงครับความคิดเป็นเด็กหมายถึงความคิดที่เอาแต่ใจตัวเองฉันชอบแบบนี้ฉันจะทำแบบนี้มักมองเห็นแค่ตัวเองขาดความรู้ขาดความเข้าใจ เด็กสมัยนี้เนี่ยนะครับ พอพูดถึงเรื่องนี้แล้วน่ากลัวมากเด็กจะกล้ามากทั้งที่ไม่มีความสามารถแต่กล้าที่จะทำ พระคัมภีร์ยังต่อไปบอกว่านอกจากความคิดจะอย่าเป็นเด็กพระคัมภีร์บอกว่าในความชั่วร้ายจงเป็นอย่างทารก ทารกไม่คิดอะไร ไม่ทำชั่วไม่ทำร้ายใครมีแต่ทำร้ายพ่อแม่แหละครับที่กวนเวลาที่หิวนะครับก็ไม่เรียกว่าทำร้ายแต่ว่าเรียกร้องความสนใจ ดังนั้นเราก็สังเกตว่าเด็กไม่มีเล่ห์เพทุบายไม่ยโสไม่อวดไม่เหยียดหยามใครและนั่นคือสิ่งที่พระคัมภีร์ต้องการให้เราเป็น ต่อไปก็คือฝ่ายความคิดจงเป็นอย่างผู้ใหญ่ หมายความว่ายังไงครับผู้ใหญ่หมายถึง ไม่ใช่ผู้ใหญ่ที่ปลิ้นปล้อนนะครับแต่ผู้ใหญ่ในที่หมายถึงผู้ใหญ่ในฝ่ายจิตวิญญาณหมายถึงคิดรอบคอบมีความเข้าใจ รู้จักคนอื่นประมาณตัวเองว่าควรทำหรือไม่นะครับนั่นคือคำว่าผู้ใหญ่ ในข้อ13บอกว่าคนที่แปลภาษาพูดภาษาแปลกๆต้องอธิษฐานขอให้แปลได้ด้วยคนที่เป็นผู้ใหญ่จะคิดอย่างนั้นครับก็คือคนอื่นจะได้มีส่วนร่วมนะครับถ้าทุกคนพูดภาษาแปลกๆแล้วไม่มีการแปลความวุ่นวายก็เกิดขึ้นข้อ16 17บอกว่า เมื่อคนเข้ามาท่านจะขอบคุณพระเจ้าด้วยยังไงก็ตามคนอื่นเนี่ยนะครับก็จะไม่สามารถเอเมนไปด้วย ดังนั้นเองเราควรจะเห็นแก่คนอื่นข้อ17กล่าวตอนท้ายบอกว่าแต่คนอื่นจะไม่จำเริญขึ้นดังนั้นเองเนี่ยนะครับเมื่อเราเลือกใช้ของประทานกรุณาใช้ของประทานเพื่อคนอื่นจะจำเริญขึ้นไม่ใช่ใช้ของประทานเพื่อเราเองจะจำเริญขึ้น เพราะการจำเริญขึ้นฝ่ายเดียวนั้นเราก็สามารถทำส่วนตัวที่บ้านได้แต่เมื่ออยู่ในคริสตจักรเราควรจะให้การนมัสการพระเจ้าเนี่ยนะครับทำให้คนอื่นนั้นเติบโตขึ้นด้วยในข้อที่3ครับตระหนักถึงพระลักษณะของพระเจ้า พระคัมภีร์บอกว่าวิญญาณของผู้เผยชนะย่อมอยู่ภายใต้ผู้บังคับของผู้เผยชนะซึ่งหมายถึงว่าเวลาที่ทำอะไรก็ตามเนี่ยนะครับสามารถจะควบคุมได้ และพระคัมภีร์ว่าพระเจ้าไม่ใช่พระเจ้าแห่งการวุ่นวายแต่เป็นพระเจ้าแห่งสันติสุข ผู้เผยชนะก็ควบคุมได้ และพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ไม่วุ่นวายพระองค์ทรงสอนเราให้ได้รู้จักการควบคุมนะครับ ในพระคัมภีร์ตอนนี้กำลังพูดถึงเราเองต้องตระหนักครับว่าการที่เรานมัสการพระเจ้าผู้เปี่ยมไปด้วยความสง่างามเราได้ทำสิ่งนั้นเรียกว่าสง่างามหรือไม่คนอื่นมองมาถวายพระเจ้าได้รับเกียรติไหมนั่นคือสิ่งที่สำคัญมากเป้าหมายสูงสุดของการนมัสการคือพระเจ้าได้รับเกียรติ นะครับไม่ใช่เขาเข้ามาแล้วเห็นว่าเราเพี้ยนกันมาหมดแล้วนะครับเราเองต้องระมัดระวังจุดนี้ ประการที่4ครับให้ตระหนักถึงวัฒนธรรมในแต่ละที่ นะฮะเราต้องสังเกตนะครับพระคัมภีร์ในข้อ3 4 3 5บอกว่าให้ผู้หญิงเงียบในที่ประชุม เพราะเขาไม่รับอนุญาตให้พูดแต่ให้เขาอยู่ใต้บังคับบัญชาเหมือนธรรมบัญญัติสั่งไว้นี่พูดถึงธรรมเนียมของชาวยิวและ คนต่างชาติในเวลานั้นซึ่งเดี๋ยวนี้ก็แตกต่างกันไปนะครับ ดังนั้นเองวัฒนธรรมในแต่ละที่เนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันนะฮะวัฒนธรรมบางวัฒนธรรมก็เคร่งเครียดกับประเพณีมากนะครับแต่ว่าบางวัฒนธรรมก็ไม่ค่อยสนใจอะไรมากมายนักดังนั้นเองเราเองก็ทำเพราะเห็นแก่พระเจ้า นะครับการนมัสการพระเจ้าเราทำเพราะเห็นแก่พระเจ้าขณะเดียวกันเราต้องนำการพัฒนามาให้พี่น้องในพระคัมภีร์โรมบทที่15ในข้อที่2ก็บอกอย่างนั้นดังนั้นเองเนี่ยนะครับปัจจุบันนี้เราได้รับของประทานจากพระเจ้าทุกคนมีของประทานฝ่ายวิญญาณณวันนี้คริสตจักรของพระเจ้าเรากำลังมีเสรีภาพมากขึ้นเมื่อเรามีเสรีภาพมากขึ้นเราก็ต้องเลือกใช้ของประทานในฝ่ายวิญญาณเพื่อจะเสริมสร้างกันโดย 1. ใช้ความคิดจิตวิญญาณ 2. ใช้ความใส่ใจผลประโยชน์คนอื่นนะครับใช้ด้วยความใส่ใจผลประโยชน์คนอื่นอันที่ 3 ให้ตระหนักถึงพระลักษณะของพระเจ้าและสุดท้ายให้ตระหนักถึงวัฒนธรรมในแต่ละที่นะครับผมขอบคุณพระเจ้ารู้จักมิชชันนารีหลายคนนะครับเขามักจะถามว่าคนไทยทำอย่างนี้ไหม คนไทยทำอย่างนี้ไหมไม่ใช่หมายถึงความผิดบาปนะครับแต่วัฒนธรรมของคนไทยเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเพื่ออะไรครับเขารู้ว่าการที่จะเข้าสู่จิตใจของคนได้นั้นเราต้องเคารพวัฒนธรรมของเขานะครับ ผมอยากจะจบลงด้วยคำพูดบอกว่าอย่าทำให้พระวิญญาณเสียพระทัยอย่าทำให้คริสตจักรพระกายของพระองค์แตกแยกเพราะเหตุเราอยากรับใช้พระองค์ตามที่เราคิด อย่าทำอย่างนั้นนะครับเพราะพระเจ้าเสียพระทัยเข้าใจพอดครับ ขอพระเจ้าอธิษฐาน ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าขอบคุณพระองค์เจ้าที่พระองค์ได้ทรงประทานของประทานให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายและของประทานมากมายที่ทรงให้นั้นโปรดให้ข้าหลายนำเพื่อจะให้คนจำเริญเติบโตขึ้นเสริมสร้างกันในพระกายอย่าข้าหลายใส่ใจเฉพาะความอยากความต้องการของตัวเองให้ข้าหลายได้ใส่ใจถึงพระลักษณะของพระเยซูคริสต์และตระหนักถึง ความเข้าใจของคนอื่นด้วยขอพระองค์เจ้าให้ข้าหลายสนใจกันและกันดังที่พระคัมภีร์ได้บอกเพื่อการนมัสการจะได้เป็นพระพรให้กับทุกๆคนอธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนช่วยพรครับ อยากเชิญชวนให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งทาง YouTube และ Facebook ของ CGNTV ไทยนะครับและสามารถแสดงความคิดเห็นหรือแบ่งปันพระพรที่ได้รับมาในช่องทางคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ